จากเป็นฝูงเหลือมันตัวเดียว เก็บขาเขาได้เขาได้ ห่านขยักขยักเอ็นดูมันเนี่ย อืม เอ็นดูมันนะลูกเนาะ อ่าอย่าไปเคี้ยวมันอย่าไปเคี้ยวมัน เคี้ยวมันเดี๋ยวข้าให้อาหารข้าให้อาหาร อืมไป เดี๋ยวข้าให้อาหาร ดูดูไก่ข้าก่อน ให้มันกินอาหารก่อน เองมากินนี่เองมากินนี่ มาเองกลับมากินนี่ มอนแชทอยู่นั่น มอนแชท แบ่งซีต้ามั่งลูก แบ่งเจ้าซีต้ามั่ง แบ่งกันเนาะ แบ่งกันเนาะลูกเนาะ แบ่งซีต้าด้วยเนาะ แบ่งซีต้ามั่งนี่นี่ซีต้า เออซีต้าเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ตาอ้วน ตาอ้วน